สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับน้องลินดาและก็พี่ทับทิมนะคะ และแม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้าง
เฮ
เฮ
ง
แม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้าง
ง
เฮ
แม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้าง
ง เฮง
<laughs> วันนี้เรามาทำอะไรกันคะเด็กๆ
ให้ข้าวโพด
วันนี้เรามาป้อนอาหารนะคะ ให้กับน้องเมตตามหาเฮงเนาะ เรามีอะไรเอ่ย
ข้าวโพด
แล้วภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะ
แมงโก้
โอ
เอ้อ
my god อะไรนะ ป๊อปคอร์น sweet corn sweet corn นะคะ
ว้าย
วันนี้มาให้น้องเมตตาเมตตานอนลงค่ะนอนลงค่ะ นอนละนอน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 เอ
เออนอนแล้ว
อ น้องเมตตาน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลินดาถือข้าวโพด
ไปลูกไปเลยไปเลย
อ่ะอ่ะอ่ะเออโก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  อ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs> ลูกเขา
อ่ะป้อนป้อนอ่ะป้อนโอ้โหน่ารักมากๆเลยเด็ก ๆ วันนี้เรามีเด็ก ๆนะคะ มาช่วยป้อนข้าวโพดให้กับน้องเมตตานะคะ โอ้ให้กับพี่เมตตา มาป้อนข้าวโพดให้กับพี่เมตตานะคะ
พี่เมตตา
สวัสดีพี่เมตตาหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
มือมือสวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เมตตา น้องทับทิมและลินดานะ มาป้อนข้าวโพดนะ โอ้น่ารักจังเลย อ่ะอ่ะอ่ะโอ้กินไม่ถูกแล้วมีแต่คนแย่งให้ อ่ะเดี๋ยวเราเดินเดินตามแม่ถอยหลังไปทางนี้บ้างอ่ะ มาทางนี้อ้อมมาอ้อม
ไปไหนนั่นไปไหน <laughs> ตดอีกแล้ว
เออมา เอออ่ะอ่ะอ่า
อ่าหันมาหันมา
จ้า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 โอ้โห โอ้โห
แม่ป้อนเดี๋ยวลูก
อ่ะมาข้างหลังแม่ มาข้างหลังแม่อ่ะ
แม่ป้อนนะ
เอออ่ะยื่นมือน้องเมตตามีความสุขมากๆเลยนะคะ
โอ้
ได้น้องลินดาแล้วก็พี่ทับทิมนะคะ มาป้อนอาหารให้กินนะคะ วันนี้เรามีเป็นข้าวโพดนะคะหวานหวานๆฉ่ำๆกรอบๆเลยนะคะ มาให้กับพี่เมตตาของน้องทับทิมและลินดา <laughs> ไหนมองกล้องยิ้มหวาน
อืม
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
กดติดตามกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ด้วยนะคะ
เออ
อ่านะคะ เก่งมากค่ะกดกระดิ่งให้กับเมตตาด้วยนะคะ กิ้ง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 
น้ำกับเปลือกข้าวโพดนั่นแหละ
โอ้ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราป้อนโอ้พี่เมตตาบอกโอ้
โอ้โหดูสายตาเมตตานะ
ใช่นะโอ้โห
โอ้โห
yummy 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 โอ้จ้า
ตา
yummy yummy
ให้ยายอยากกินแล้ว
อ่ะอ่ะ
แม่ละโม
อ่ะอ่ะ
โอ้ยเหยียบเท้า
อย่าให้ช้างเหยียบเท้านะ
ไม่ใช่
โอ้แลมโบ้มาป้อนด้วย โอ้ แลมโบ้ด้วยเหรอ แลมโบ้มาป้อนด้วยเหรอ โอ้จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า เอาที่ไปทางนู้นอย่าไปทางตูดมาอ่ะอ่ะลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วลุก
อ่ะลูกลูกลูกนี่นี่นี่
นี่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 หมดแลมโบ้นี่ไปให้หมดจ้า
ไม่นานจัง
เราป้อนน้องเมตตาเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราไปป้อนมหาเฮงกันต่อเลยนะคะ ทุกค
แม่ต่อไปเป็นหนอนกระดึมนะ
น โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปป้อนพี่มหาเฮงแล้วไป let's go
ลินดาลินดา